ถูกต้องนะครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของกรุงเทพมหานครนะครับคุณอนุชิตนะครับ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักยทัตยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เอาแล้วอาอีกทีก็ได้อีกทีไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราจะมีภาพสถานที่ต่างๆอาจจะเป็นแบบแยกถนนหรือสถานที่สำคัญเลยครับ
เออ
ให้ดูแล้วก็ให้ตอบว่าอันเนี้ยอยู่เขตไหน
ครับ
โอเค ไปที่รูปแรกก่อนเลยครับ รูปนี้
ไอ้เหมือนไอ้ไอ้ ไอ้ซาฟารีเวิลด์ป่ะไม่ใช่
ใช่ครับ <laughs> ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิลด์คลองสามวา
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า อันนี้มันจะว่าเหมือนก็เหมือนกับไอ้เขตพระนครนะเหมือนจะไปเอ๊ะมันก็คล้ายๆเสาชิงช้าเหมือนกันใครเอาใช่
ถูกครับ เขตพระนครถูกแล้วใช่
อ๋อพระนครนะโอเคไอศครีมนี่มันจะว่ามันก็เหมือนกับตลิ่งชันหรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs> ใช่ตลิ่งชัน
เออ ไอ้ต้นไม้แบบนี้ โอ้อ๋อไอ้นี่บ้านพิษณุโลก ถนนเขตดุสิต
ถูกต้อง <laughs> ใช่ถนนพิษณุโลกครับ
อุ้ย อ่ะ
เขตดุสิต
เอาอีกเฮ้ย
อุ้ยทำเป็นเล่นไป ภาพนี้
รถไฟฟ้าสายระยงระยางดูแล้วไม่น่าไม่น่าดูเลยสายสื่อสารพวกนี้เป็นสายที่แบบ
ไม่มีความรับผิดชอบกับสังคมเลยไปเช่าที่ของเสาการไฟฟ้าเช่าเสาการไฟฟ้าเสร็จแล้วก็ร้อยสายไม่มีความรับผิดชอบไอ้แถวนี้เนี่ยทางทางเท้าก็แย่แย่มากๆเลยล่ะทำไม่มีมาตรฐานไม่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 มีออกแบบ landscape ไม่เอาสถาปนิกไปดูเลยหรือไงก็ไม่รู้นะสักแต่ว่าทำทำชุ่ยๆเลยล่ะอันนี้ผมยอมรับเลยว่าชุ่ยจริงๆ
นะครับด่าอย่างเดียวไม่ไม่มีคำตอบทายอะไร ผมตอบว่ามันช่วย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ มันมีตัวอักษรขึ้นมาเนี่ย ไอ้นี่คณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยผมเรียนมาจากที่เนี่ยทำไมผมจะไม่รู้
ใช่ครับเขตราชเทวี
อันนี้ ราชเทวี โอ้โหเละเทะมากอ่ะ
อันนี้เลย
ไอ้นี่ซ่อมซ่อมไม่แซมแซมไม่ซ่อม ซ่อมไม่เสร็จ เขตบางเขนหรือเปล่า
อันนี้เป็นเขตวังทองหลาง
ไอ้นี้มันเสาวรีอ่ะ
ใช่
ส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม
<laughs> ครับ
ไอ้วงตรงนี้มันก็ยังราชเทวีอยู่นะ
โอเค อันสุดท้าย
ครับ ให้ตายเถอะ ไอ้นี่เขตพระนคร
โอเค
ไอ้นี่ตึกอย่างเงี้ยเป็นตึกเอกลักษณ์เลยตึกของคณะราษฎร
เอกลักษณ์ อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เขาสร้างแบบนี้เขาบอกสมัยก่อนนะตึกมันต้องมีอ่าไอ้พวกคันทวยมีช่อฟ้าใบละกาอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อ่า
เออแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น ลักษณะศิลปกรรมของพวกคณะราษฎรจอมพลปพิบูลสงครามทำตึกของถนนราชดำเนินแบบนี้
อืม
นี่แหละไม่มีอะไรต่างๆช่อฟ้าใบละกา
เลือกก่อนเลยครับว่าจะเอาเลขอะไรครับ
แม้จริงๆอะตามหลักผมควรจะเลือกเลขห้านะเพราะว่าตามสัญลักษณ์ของการจุดนำภาพเนี่ยแต่ผมก็กลัวจะลวงเหมือนกันเพราะผมเคยเพราะผมเคยโดนหักหลังด้วยคำถามแบบนี้มาแล้ว อ่าผม อ่านไหนๆก็ไหนๆเอาเบอร์เบอร์สามดีกว่า
เบอร์สามนะครับเบอร์สาม
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โห มันจะตอบยังไงเลยเนี่ยมันมีเอสโซเลยเนี่ย ปั๊มเอสโซในกรุงเทพชันแถวนี้มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมันก็น้อยไปหน่อย ไม่ค่อยมีเอาเปิดเปิดเปิดดิเปิด
ได้ครับได้ครับ
เปิดเบอร์
เอาเบอร์อะไรครับ
เบอร์หกเนี่ย
เบอร์หกนะ
เออดีไม่ดีเปิดหมดอะ
เห็น
โอ้ยไม่ได้ช่วยเลย
สบายสบาย
ขอซูมขยายหน่อยนะโอ้ตายละติดเอาวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยนะฮะอ่ามองฝั่งนี้มันสุทธิสารนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นสุทธิสารเนี่ยมันก็คง เอ่อหนีไม่พ้นเป็นถนนแล้วมันมีเอาแต่มันมียกระดับขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้ามันสุทธิสารและมีการยกระดับขึ้นมาจะว่าเป็น รัชดามันมันมียกระดับหรือเปล่านะผมก็ไม่ได้ไปดูนานแล้ว
ครับ
อ่ะไอ้สักแผ่นก็ได้เอามาสักสักแผ่นจะจะได้เห็นอะไรไหมเนี่ย
ได้ครับทั้งแผ่นได้ครับ
อ่ะลองเปิดไม่ไม่ได้แล้วถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปิดเบอร์เบอร์สอง
อ่า เบอร์สองนะครับ
เนี่ยรถแดงๆอย่างเงี้ยมันก็เหลืออยู่ไม่กี่คันละหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันจะวิ่งแถวแถวไอ้ทาง ทางทางลาดพร้าวเนี่ยแหละ มีโอกาสไหมถนนลาดพร้าวใช่ไหม
สามารถไล่ชื่อผู้ว่าทั้งหมดในกรุงเทพได้ไหมครับที่เคย
ผมจะลองไล่ดูนะ
อ่า
เอาเอาผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าหรือไม่ไม่ไม่เลือกตั้ง
การเลือกตั้งก่อน
อ๋อเอาเลือกตั้งนะนะ
การเลือกตั้งก่อน
หนึ่งธรรมนูญเทียนเงิน
โอเค
นะสองจำลองศรีเมือง สามกฤษดารุณวงศ์ณอยุธยา สี่ก็จะเป็น พิจิตรรัตนกุลห้าสมัครสุนทรเวชหกอภิรักษ์โกษโยธินเจ็ดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ถามว่าผู้ว่าที่ได้นั่งเก้าอี้นานที่สุดเนี่ยคือใครครับ
ผมว่าสุขุมพันธ์นานกว่า
ถูกต้องครับ <laughs> รู้ไหมครับว่ากี่ปี
อืม น่าจะเจ็ดปีนะหกถึงเจ็ดปี
หกถึงเจ็ด
หกถึงเจ็ดปีหกถ้าหกก็หกกว่า
ในปีที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งครับผู้ที่ผู้ว่าที่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
ใครที่ได้คะแนนแบบเยอะที่สุด
ก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เนี่ยนะ
เยอะที่สุด
ครั้งเลือกตั้งก่อนหน้าเนี่ยล่าสุดประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยครั้งนั้นสำคัญเลยเป็นการชนกันระหว่างพลตำรวจเอก พงษ์พัฒน์พงษ์เจริญกับหม่อมสุขุมพันธ์สมัยที่สองชนกันปรากฏว่ากระแสบอกเลยบอกเนี่ยถ้าเกิดเลือกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ จะตุพรพรหมพันธ์จะมาเป็นรองผู้ว่ากทมไม่เอาเราเข้ามาแน่เขาจะมาเผากรุงเทพคือมันมันเกิดมันปลุกกระแสครั้งสำคัญที่สุดอะก่อนจะมีกปปสนะ
อันนี้สุดท้ายครับในฐานะแบบแฟนพันธุ์แท้แบบเรา
อ่า อืม
รู้รอบเรื่องกรุงเทพ
อืม
เลือกตั้งครั้งนี้อยากให้ ผู้ว่าที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ย
อืม
เอ่อวาดฝันไว้ยังไง
ขอให้ท่านประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพราะว่าทุกภาคส่วนเนี่ยมีความสำคัญกับกรุงเทพมหานครมากนะฮะอย่างการถ้าเกิดว่าอยากจะให้มหานครเป็นมหานครแห่งความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องประสานกับตำรวจให้มากที่สุดนะครับเพราะกรุงเทพมหานครเราไม่ได้มีอำนาจบังคับบัญชาการตำรวจไม่ได้มีนะครับส่วนสองก็คือไฟฟ้าประปาอะไรต่างๆเนี่ยลองไปดูให้ดีก็ก็อยากให้เป็นเป็นนักประสานงานว่าไง นะนักประสานงานแล้วก็ทีมกันคือดึงดึงพลังความสร้างสรรค์ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์จาก พี่น้องประชาชนให้มากๆนะ